ช่วงออนภา on Tips
Tips and Trick ปัญหาผิวไหม้หลังจากออกแดดสามารถรักษาได้ง่ายๆด้วยสมุนไพรไทยอย่างว่านหางจระเข้ค่ะ โดยการนำว่านหางจระเข้มาปอกเปลือกเหลือแต่วุ้นใส แล้วนำมาพอกผิวหน้าหรือผิวที่เกิดรอยไหม้ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที เท่านี้ผิวหน้าและผิวกายของคุณก็หมดปัญหาจากการไหม้ของแสงแดดแล้วละค่ะ แต่อย่างไรสาวๆก็ไม่ควรลืมที่จะทากันแดดเป็นประจำทุกวันนะคะ
แสงแดดแรงๆที่เราจะต้องเจอในแต่ละวันเนี่ยนะคะล้วนแล้วแต่มีรังสีที่ก่อให้เกิดปัญหาต่อผิวหน้าของเราอย่างมากมายนะคะ แต่เราเนี่ยควรที่จะต้องป้องกันแล้วก็ดูแลแล้วก็ฟื้นฟู แต่เราจะทำยังไงล่ะคะวันนี้ค่ะออนภา on Tips นะคะมีเคล็ดลับมาฝากค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะคุณซาลาเปารุจิเรศเอี่ยมมุทิตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คงจะต้องขอขอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของแสงแดดที่แรงๆที่เราไม่สามารถที่จะแบบว่าในแต่ละวันเนี่ยมันจะต้องเจอเจอกันอย่างแน่นอนมีวิธีหลีกเลี่ยงหรือว่าป้องกันอย่างไรบ้างได้
ถ้าเป็นตัวปอเองเนี่ย เริ่มต้นปอก็ไม่โดน ไม่โดนแดดจังๆ
ฮะ
หลีกเลี่ยงไม่สัมผัส นอกจากนั้นนะปอว่ามันยังไม่พอ สำหรับแดดเมืองไทยร้อนมากแรงมาก
เออมันแรงมากนะ
ต้องใช้ครีมกันแดดที่ช่วยป้องกันผิวจากการทำลายของแสงแดด นอกจากนั้นปอคิดว่าก็ยังไม่พออีก
อืม
พอเราโดนแสงแดดแล้วเราต้องมาฟื้นฟูผิวอีก หลังจากโดนแสงแดด
อืม ตั้งแต่เด็กมาจนกระทั่งเราโตถึงขนาดเนี้ยเราก็หลีกเลี่ยงกันไม่ได้เราก็มักจะเจอกันอยู่เสมอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแสงแดดในเมื่อเราเจอแล้วเราหลีกเลี่ยงกันไม่ได้แล้วเราก็สามารถที่จะป้องกันได้
ได้ค่ะ
วันนี้เนี่ยทำไมถึงมีหรือว่าคิดผลิตภัณฑ์ที่จะป้องกันแสงแดดขึ้นมา
เนื่องจากว่าตอนนี้เมืองไทยแดดแรง เราต้องป้องกันแสงแดด
ค่ะ
แล้วก็นิสัยคนไทยคือชอบใช้พวก whitening สาร whitening เนี่ยพอเราทา whitening เราก็ต้องป้องกันผิวจากแสงแดดด้วย
อืมอืมอืม
ผิวเราถึงจะขาวขึ้นจริงๆ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ถ้าคนที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไปโดนแดดมาแล้วเกิดการไหม้หรือว่าเป็นฝ้าอย่างเงี้ยปัญหาแบบนี้ต้องมีอย่างแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ มีอยู่แล้วค่ะ
เนาะ
ผิวไหม้ ผิวบางโดนแดด
เอ
ผิวคล้ำเสียง่าย
อๆๆ ก่อนนี้เคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ
เคยมีผิวบางค่ะอย่าง
เหรอๆอือๆๆ
หน้าบาง คือใช้ครีมที่ไม่ค่อยโอเค แล้วพอหน้าเราบาง
อืม
พอเราโดนแดดปุ๊บ แป๊บเดียวหน้าหมองคล้ำแล้ว
ค่ะ
ไม่สดใสแล้ว
อืมรักษายากมากเลยนะแทบจะรักษาไม่ได้เลยนะคะบางคนก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายแต่ดูไม่ออกเลย
ค่ะ ใช
น้อ่งซาลาเปานี่หน้ายังดูกริบเนียนเรียบเหมือนกับไม่เคยแบบมีปัญหาในลักษณะแบบนี้มาก่อน
ตอนนี้ผิวไม่บางแล้ว ผิวดีขึ้นแล้วไงคะ
เออๆมันแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้น
อาล่ะคงจะต้องบอกเคล็ดลับแล้วนะคะคุณผู้ชมก็คงจะอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมคะเคล็ดลับอะไรแนะนำเรามาเลยณบัดนี้เพราะว่าก็กลัวอยู่เหมือนกัน
ณบัดนี้เลย ได้เลยค่ะพี่ม้า ตัวแรกเลย กลางคืนก่อนนอน เซรั่มตัวนี้ถือว่าเป็นพระเอกของเรา
ค่ะ
เราใส่ arbutin เข้มข้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อันนี้นะคะ
ค่ะ คือ arbutin เนี่ยมีฤทธิ์ในการช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสี
อืม ค่ะ
พอใส่ข้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใส
ค่ะ
arbutin เนี่ยถ้ามันไม่เสถียรตัวสีมันจะเป็นสีเข้มๆ ทิ้งเอาไว้มันจะยิ่งเปลี่ยนยิ่งเปลี่ยน
อืม อือฮึ
อันนั้นคือพอมันไม่เสถียรมันจะกลายเป็นไฮโดรควิโนนนะคะแต่อันเนี้ยทิ้งไว้นานๆยังไงก็ไม่เปลี่ยนสี
อ๋อ สีไม่เข้มเลยนะเมื่อกี้ที่ที่บีบออกมาเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าสีไม่ได้เข้มเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนื่องจากว่ามันเสถียรแล้ว แต่คนไทยอ่ะชอบเข้าใจผิดๆว่าสีเข้มๆแปลว่าใส่เยอะๆ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ
อ
มันสลายตัวหมืดแล้ว ฤทธิ์ของมันก็น้อยลงละ
ม อ๋อเหมือนบูดเสียซะอย่างนั้น่
ไม่ค่อยได้ผลแล้วอะค่ะ ใช
นะเป็นต้นอันนี้ก็คือเซรั่ม
ใช้กลางคืนก่อนนอน
ใช้กลางคืนก่อนนอน
คนเป็นฝ้าดีมากตัวนี้ช่วยลดเลือนฝ้าได้ดีมากเพราะว่าฝ้าเกิดจากการที่ว่าเม็ดสีเราไปกระจุกตัวใต้ผิวหนังใช่ไหมคะ
เอาเหรอฮะ อ๋อ ค่ะ
พอตัวนี้เข้าไปยับยั้งการผลิตเม็ดสีฝ้าก็จะจางลงด้วย
อืมตัวเม็ดสีเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดฝ้าอย่างแน่นอน
ฝ้าแล้วก็ผิวคล้ำค่ะ
ค่ะอันนี้คือเซรั่ม
อันนี้คือพระเอกแล้วนะคะ
ค่ะต่อไป
ต่อไปคือนางเอกของเราพี่ม้า คอลลาเจนรีวอลลุ่ม ใช้กลางคืนเหมือนกัน
ค่ะ
เราต้องใช้พระเอกคู่กับนางเอก เนื่องจากว่าตัวนี้จะทำให้ผิวของเราเด้งเต่งตึง
อื
ทำให้คอลลาเจนของเราฟูขึ้น
ม
เนื่องจากว่ามีส่วนผสมของ เอ่อ โปรตีนที่เลียนแบบการทำงานของพิษงูอะพี่ม้า
อ๋อแบบพิษงูเหรอ
จะคล้ายๆใช่ จะคล้ายๆเหมือนเราฉีดโบท็อกซ์แต่ปลอดภัยกว่า
อ๋อฮะฮะ
ทำให้กล้ามกล้ามเนื้อของเราคลายตัว เพราะว่าริ้วรอยเนี่ยเกิดจากการที่กล้ามเนื้อเราหดเกร็งตัวใช่ไหมคะ
อืม ค่ะค่ะ
และพอตัวนี้เข้าไปคลายตัว ผิวเราก็จะเรียบตึง
อือฮึ
นอกจากนั้นก็ยังใส่รกวัวลงไป เพื่อกระชับผิวหน้าไว้ตึงเอาไว้ฟรีซมันเอาไว้เลย
อื มทามาตัวที่ตัวที่สองแล้วมันซึมหายไปหมดเลยเนาะ
ค่ะ
เออมันไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะทำให้เรารู้สึกว่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยในอากาศร้อนๆลักษณะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คู่นี้ใช้ด้วยกันตอนกลางคืนดีมากๆ
ฮะ
คู่กันเลย
นะฮะลงลงอันไหนก่อนลงเซรั่มก่อนแล้วก็ลงเนื้อครีมก่อน
ลงเซรั่มก่อนแล้วก็ค่อยลงเนื้อครีมต่อ
อ่าโอเค
แล้วก็ตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็ใช้ตัวเดิมก่อน
ค่ะ อ่าอันที่เป็นเนื้อครีมอย่างนี้นะที่เป็นคอลลาเจน
แล้วก็ ใช่ค่ะที่เป็นคอลลาเจน แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือ
ตัวนี้เป็น Velvet Active เนื้อครีมเป็นกำมะหยี่ พอทาปุ๊บมันจะลงไปเติมเต็มร่องริ้วรอย
ฮะ อ๋อเหรอ
ทาปุ๊บแล้วเราแต่งหน้าหน้าสวย แป้งติดทนนาน
อืม
หน้าเรียบเนียนค่ะตัวนี้
ฮะฮะเออเป็นเนื้อเจลจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ
เออลักษณะเหมือนฟิล์ม
ใช่ค่ะ
นะฮะคือหมายถึงว่ามันมันมันเหมือนไปเคลือบไว้อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ทาตัวนี้ตามทับ
ใช่ ตัวนี้ทาปุ๊บแป้งมันจะติดดีมากยิ่งขึ้นไงคะ
อ๋อฮะตัวนี้มันมีอะไรครับมันถึงสามารถที่จะมีผลทำให้เอ่อการแต่งหน้าของเราติดเนียนแล้วก็สามารถจะเติมร่องแก้ม
คือตัวนี้เป็นคล้ายๆ เป็น เป็นคล้ายๆ เอ่อ ไมโครไฟเบอร์ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไมไมโครไฟเบอร์
พอ พอเวลาเราทาเข้าไปปุ๊บ แป้งก็ติดทน แล้วก็นอกจากนั้นน่ะมันควบคุมความมัน
ฮะ ค่ะ
หน้าไม่หมองคล้ำไม่เยิ้มระหว่างวัน มันก็สวยอะค่ะแล้วก็ตัวที่เราใช้ตอนกลางวันอีกตัวหนึ่งก็คือกันแดด
อืมต้น อ่าอันนี้แน่นอนอันนี้ที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะคะต้องขอบ่อกเลยนะคะมันขั้นเทพยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะในตลาดบ้านเราเนี่ยครีมกันแดดเยอะมากมากถึงมากที่สุดมันเทพถึงขนาด
กันแดดขั้นเทพ ใช มาก
เรียกได้ว่าเทพได้ยังไงคะ
เทพตรงที่ว่าพี่ม้าตัวนี้พอเราบีบปุ๊บ
อ่ะบีบปุ๊บ
เนื้อครีมออกมาเป็นครีมใช่ไหมคะแต่พอเราถูปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำไงคะ
เหมือนรองพื้น อ๋อเหรอ
พอเป็นน้ำปุ๊บมันก็จะซึมไว
อ่ะนี่ เออ ใช่ใช่ใช่มันดูมันชื้นอ่ะมันดูเป็นมันมันดูเป็นเหมือน
ค่ะ
มันเหมือนจะเปียกๆอ่ะ
ใช่ พอมันซึมเข้าไปปุ๊บมันแห้ง ระหว่างวันมันก็จะไม่เยิ้มเลยค่ะ
อืม
แต่งหน้าติดทน แล้วก็บางคนไม่ต้องทาแป้งทับเลยนะคะเพราะมันช่วยปรับสีผิวอยู่แล้วค่ะ
ฮะ
เพราะเรามีเนื้อบีบีผสมลงไปด้วย
อ๋อมีเนื้อบีบีผสมลงไปด้วยอันนี้กันได้ถึง
ใช่
เอ เอฟเท่าไหร่ฮะ
สามสิบค่ะ
อุ้ยสามสิบก็พอแล้วเนาะ
สามสิบบวกบวก ใช่ค่ะ
Aqua Drop นะฮะอันนี้จะชื่อว่า
ใช่
Aqua Drop
สีผิวเราจะไม่เท่ากันเลยนะคะ พี่ม้าลองทาบดูได้สองข้าง
นี่ดูดิ ใสชัดเจนมากๆอ่าให้ชัดเจน เออใช่แล้วเนียนเลยเนาะ
ค่ะ เนียนเลย
นี่เนียนมากเลยนะดูสิอ่ะงี้กลางคืนก็คืออย่างนี้ อันนี้เซรั่มกับกับกับคอลลาเจนพอตื่นมาปั๊บก็เป็นคอลลาเจนกับ
เซรั่ม คอลลาเจน คอลลาเจน เวลเวท
เวลเวตแล้วก็มีกันแดด
ทากันแดดป้องกันแสงก่อนออกจากบ้าน
กันแดดต้องมีทุกครั้งจำไว้เลยนะคุณผู้ชมคะกันแดดต้องมีทุกวันทุกครั้งมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
เออจริงๆแล้วคุณซาลาเปาเนี่ยนะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Justnude เนี่ยหลายครั้งเหมือนกัน
ค่ะ หลายครั้งมาก
เป็นไงครับผลตอบรับ
ผลตอบรับดีมาก อย่างตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ
ฮะ
เวลาลูกค้าใช้แล้ว คนที่มีอายุหน่อยเป็นฝ้า จะโทรกลับมาบอกทุกครั้งเลยว่า
ฮะ
เนี่ยใช้แค่เจ็ดวันฝ้าก็เริ่มค่อยๆจางลง
อ๋อเหรอ
แต่พวกนี้มันต้องใช้เวลาไงคะ มันจะเริ่มจางๆๆๆสีจะเข้มๆอ่อนไปเรื่อยๆ
ใช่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  ใช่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 
แบบนี้ค่ะส่วนวัยรุ่นวัยรุ่นก็จะชอบตัวนี้เลย
ฮะ
เพราะเวลาเขาแต่งหน้าแล้วเขารู้สึกว่าหน้าเขาเด้งขึ้น
อืม ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ไม่มัน
ไม่มันเลยค่ะ
เออหลายๆคนก็จะชอบในลักษณะแบบนี้ถ้าพูด่ว่าเราเมคอัพไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถที่จะเอาอีเวลเวทเนี่ยเติมได้ไหม
ใช ได้ค่ะ
เหรอมันก็จะไม่
มันก็จะเคลือบๆเอาไว้
เนาะอ่ะ
มันจะไม่ได้ทำให้หน้าเราเละหรืออะไรเลยนะคะ
เออ
มันก็จะไปควบคุมความมันเลย
ทันที
ค่ะ
ความมันหายไหม หายไหม อืม เออรองพื้นก็ไม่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 เลอะเทอะใช่ไหม
ทาได้ ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยค่ะ และยิ่งขอบอกพี่ม้ากันแดดตัวนี้
เก๋มาก
ยิ่งเหงื่อออกยิ่งสวย
ฮะ เอาเลยคะ
ยิ่งเหงื่อออกยิ่งสวย ปอก็เลยว่า ถ้าจะรอให้เหงื่อออกเนี่ยมันเสียเวลา ทาเสร็จแล้วก็เอาไอ้ที่ฉีดน้ำอ่ะพ่นๆใช่
เอาน้ำลองลงดูอ่าแล้วก็จะเห็นชัดเจน
แล้วก็เช็ดออกจะรู้เลยว่าสวยขึ้น
ตายแล้วอันนี้จะต้องขอไว้ใช้สำหรับแบบว่า ออกจากบ้านทุกวันซะแล้วมั้งคะเนี่ย
ค่ะ ป้องกันแดดได้ด้วย
ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างคะ
โปรโมชั่นใช่ไหมคะ วันนี้ต้องพิเศษแน่นอน วันนี้โปรโมชั่นนะคะ สามตัวนี้พี่ม้า
หนึ่งสองสาม
สามตัวนี้ราคามูลค่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
แต่สำหรับรายการพี่ม้า ยี่สิบ สายแรก ปอจะลดให้เหลือ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็แถมกิฟต์เซตตัวนี้
อืม
ซึ่งมีกันแดดอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มีโฟมด้วย
ค่ะ ค่ะ
มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท ให้ฟรีด้วยเลยค่ะ
ให้ฟรีไปเลยนี่คืออย่างนี้เลยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยคือ
ใช่ สองพันห้าร้อย
สองพัน
บาท
พระเจ้ากี่สายคะที่เรา
ยี่สิบ สายค่ะพี่ม้า
รีบโทรแล้วนะครับคุณผู้ชมคะรีบโทรกันเลยทีเดียวนะยี่สิบสายเท่านั้นนะครับคุณสามารถที่จะ
จ้ะ ค่ะ โทรเข้าบอก call center เรา ได้นะคะ
call center เลยเบอร์
ศูนย์แปดแปด ค่ะ สี่หนึ่งห้า ค่ะ สี่สี่สี่ศูนย์ ถึง สี่สี่สี่สอง ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเบอร์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์ของคุณตอนนี้นะคะ จดไม่ทันนะถ่ายรูปไปเลยปั๊บนี่ทันทีนะฮะเอาละค่ะคุณก็จะเห็นว่านะฮะเหมาะสมมากๆกับสิ่งที่คนไทยเนี่ยนะฮะค้นหามานานมากๆเลยทีเดียวว่าเราจะทำยังไงดีที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะที่ถูกแดดแล้วหมองคล้ำอยู่เป็นประจำเนี่ยนะให้มันมีความรู้สึกว่า
ได้เลย
ช่วยแก้ไขด้วยแล้วก็ป้องกันต่อไปในอนาคตอีกด้วยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมาก Justnude เนี่ยสามารถที่ให้คำตอบของคุณได้เพราะว่ามันมีอัลฟาบูตินนะฮะเป็นตัวที่เป็นเป็นพระเอกของเขาใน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 ผลิตภัณฑ์อันนี้เลยนะฮะซึ่งผสมอยู่กับทุกๆตัวเลยอัลฟาบูตินเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยได้มากๆในเมื่อเราป้องกันได้แล้วสิ่งที่เราเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขได้ไหมเราแก้ไขได้และช่วย
ค่ะ ในเซตนี้
ปกป้องได้ต่อไปในอนาคตอีกด้วยอ่าอันนี้นะคะ Justnude ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยซาลาเปานะคะเอาละค่ะทิปดีๆนำมาฝากคุณเรื่องเกี่ยวกับแสงแดดวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่หลายๆท่านนี่ติดตามชมรายการอรนภาวาไรตี้มาจนถึงในช่วงสุดท้ายนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาทิตย์หน้า มีเรื่องราวต้องขอบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะในเรื่องของฉลาดกินฉลาดเลือกฉลาดแต่งฉลาดใช้นะคะกับอรนภาวาไรตี้วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคงจะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ